จริงๆตอนแรกอะหลิงหลิงอะขึ้นไปประชุมด้วยนะว่าแบบเขาจะวางแผนกันยังไงมีบริการ
อ๋อวางแบบอ๋อ
ใช่เขาจะวางยังไงสนามบินก็ไม่ได้ใหญ่มากเชื่อว่าแบบปลอดภัยคือบริการเอาอยู่แน่นอนคืออันนี้คือสิ่งที่คนจัดงานพูดพอคนนี้เข้าใกล้มาอีกคนนึงก็เริ่มเข้าใกล้เข้าใกล้เข้าใกล้แหละมันก็เลยกลายเป็นว่าเราก็เริ่มเหมือนแฟนคลับแล้วมันก็อยู่จุดเดียวกัน
อ๋อตอนแรกเป็นศิลปินดันมันทำให้เรากดดันนะจริงกับออม
อยู่ตรงนั้นแหละ กดดันเหรอ
กดดันไหมกับสิ่งที่คนเขารักเรามากๆแบบว่า อู้ชื่นชมเราอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ไม่ค่อยมีหรอกแต่ว่าคือต้องบอกว่าคืออย่างเรื่องนี้ที่เมื่อกี้ให้สัมภาษณ์ไปว่าเรื่องน้องมีนอะไรอย่างเงี้ยนักแสดงกับนักแสดงด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็เข้าใจว่าแฟนๆก็คงเป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้เข้าใจว่าจริงๆเราทำงานด้วยกันเป็นห่วงกันเป็นเรื่องธรรมดา
อืมอืม
เวลาร่วมงานกับเราอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบไม่กล้าสนิทสนมกับเรามากเกินไป
อย่างเมื่อกี้จริงๆมีนก็เป็นนะตอนแรกๆที่แบบตอนเช้าอ่ะ
ขยับ
เขาไม่มองหน้าหลิงแล้วเมื่อกี้รู้ยัง
แค่ลงไปสัมภาษณ์
มองไฟ ตอนนี้มีตาบอดนะมองไฟอย่างเดียว
แค่ลงไปสัมภาษณ์เขาเดินไปไกล10 เมตรเขาไม่กล้าเข้าใกล้เราแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ หลังจากก่อนหน้านี้
เราต้องพยายามแบบทำตัวปกติแล้วจิ้มจิ้มจิ้มได้ไหมจิ้มได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้รู้สึกว่ากดดันหรือว่าอะไรนะแค่แบบขอความเข้าใจแฟนๆเฉย
จิ้มจิ้ม ซึ่งอาจจะเป็นส่วนน้อยที่เขาอาจจะแบบไม่เข้าใจ
ๆส่วน ใช่จริงๆแฟนๆก็เห็นแหละเวลาเราไปเที่ยวกับมีนใช่ถ้าแฟนๆติดตามก็คงเห็นแหละ
อืม
เพียงเธอใกล้จะ อ่ะอุบไว้ก่อนเพียงเธอ ใกล้จะ
พูดไปเถอะ
ใกล้จะ
เมื่อกี้สามารถพูด EP 18ได้เลยอันนี้ถ้าจะเริ่มพี่ว่าก็ไม่ผิดแล้วล่ะถ้าจะพูดแบบนี้คนดูแลก็ยิ้มแล้วนะ
เออ
อยากเล่าว่ายังไง
เทได้อีกเหรอ
เออหรือว่ายังไงเราอ่ะ
เราเหรอเราก็เทได้อีก ถ้าอยากให้เทได้อีกเทได้อีกมีมากกว่านั้นอีกเราต้องรอติดตามเพียงเธอ
อืม อืม
เท่เลยกรี๊ดเลย
อืม take สองอ่ะได้ดูเมื่อไหร่ take สองเอาให้รอด
ปีหน้านะคะเพียงเธอคาดว่าคุณผู้ชมจะได้ดูแน่นอนค่ะ
เออ
เออ
คุณดิวเล่นด้วยเหรอ
คนดิวเล่นค่ะ
ตัวลับตัวลับ
ตัวลับแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็น Secret
ไม่เป็นไรเราพูดเลยเมื่อกี้เรายังพูด EP 18มาได้เลย
ไม่แต่ว่าอันนั้น Secret จริง
อ่า
อีกตัวละครที่ไป พูดได้เหรอ
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เราลองพูดดิถ้าเราพูดได้เราไม่
ว้าวแน่นอน
หรือมันเป็นคนที่ตามหาที่สนามบินตอนนั้นที่เขาไม่ได้ไปด้วย อย่ามาพูดพี่แค่ถามอย่ามาชี้ฉัน ฉันแค่ถามเธอ
หลายรอบแล้ว
ใช่ไหมมันคือคนนั้นหรือเปล่าที่ เขาไม่ได้ไปด้วยที่สนามบิน
คนนั้นแหละ
ที่มีแฮชแท็กเหรอ
ที่เป็น
ตามหากันทั้งสนามบิน
ที่เป็นตัว Secret ที่ตามหากันทั้งสนามบินค่ะ
เออ
ใช่
โอเคขอบคุณค่ะ
หลุดหมดทุกอย่างมาจากหลิงแหละ
เออ